สวัสดีครับวันนี้จะมาเฮ็ดข้าวผัดหมูนะครับครับหมู หมูที่เราหั่นไว้เรียบร้อยนะครับเนาะ น้ำมันร้อนในที่เราก็ใส่กระเทียมนะครับ ผัดให้กระเทียมหอมนะครับ ผัดให้กระเทียมหอมๆนะครับ กระเทียมหอมได้ที่แล้วเราก็ใส่หมูที่เราสับลงไปนะครับ หมูหั่นนะครับ เป็นหมูชิ้นนะครับ ไปผัดต่อนะครับ ไข่เริ่มสุกแล้วเราก็เอาเข้าครับ เอาเทลงไปเลยครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ เข้าเข้าให้เข้ากันเลยนะครับ ย่างเข้ากันแล้วเราก็สิมาปรุงนะครับ ใส่ผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสลงไปหน่อยครับ ซอสปรุงรสนะครับ ใส่ซีอิ๊วหวานดำเล็กน้อยนะครับ ซีอิ๊วหวานดำเล็กน้อยก็น้ำปลานะครับน้ำปลาไม่ต้องหลายนะครับ แล้วให้ก็ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ ผัดทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็ใส่ครับผักต้นหอมกับพริกแดงนะครับพริกแดงซอยนะครับ ข้าวผัดหมูของเราครับ เสร็จแล้วครับข้าวผัดหมูของเรานะครับ ครับ กินกับต้นหอม